สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิก Thamtamjai ทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมต้าเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กับการทดสอบการใช้งาน battery ใน หนึ่ง วันนะครับของ Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม Ultra นะครับ เรามาดูกันว่าในการใช้งานใน หนึ่ง วันเนี่ย battery จะลดไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ โดยเมื่อเช้าเนี่ยผมถอดปลั๊ก S ยี่สิบสาม Ultra ตอนประมาณ เจ็ดโมงครึ่งนะครับ แล้วก็ตอนนี้เวลาประมาณ สิบโมงเนาะ ซึ่งก็ผ่านมาประมาณเกือบๆสามชั่วโมงนะครับ โดยหลังจากที่ผมตื่นเมื่อเช้าเนี่ยผมก็เล่น Facebook อะไรทั่วๆไปนะครับ แล้วก็ดูไฮไลท์บอลใน YouTube นะ ซึ่งบาร์ซ่าชนะมาดริด สองหนึ่ง yes แล้วก็มีการคุยงานนะครับกับลูกค้านะครับผ่าน ไลน์ แล้วก็มีการเปิดเพลงฟังใน YouTube Music นะครับ ตอนนี้ battery เนี่ยก็เหลืออยู่ที่ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดู Screen on Time นะว่าณตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้คือ Screen on Time ของ S ยี่สิบสาม Ultra ตอนนี้นะ ตอนนี้แบตเหลืออยู่ที่ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ใช้เวลาในหน้าจอเนี่ยประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งนะครับ battery ลดไปประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีการ Standby ทิ้งไว้อีก หนึ่ง ชั่วโมงเนาะ ก็ถือว่า battery ถือว่าทำได้ดีนะ ณ ณ เวลานี้นะครับ battery เนี่ยไม่ไหลเลยสำหรับ S ยี่สิบสาม Ultra ณ ตอนนี้นะครับ โดย Activity ผมในวันนี้ก็คือช่วงเที่ยงบ่ายเนี่ยผมจะต้องเดินทางไปงานเปิดตัวสินค้าใหม่ก็เดี๋ยวเราจะมา vlog ด้วยแหละว่าเอ้ยถ้าเราใช้ Samsung เนี่ยออกไปข้างนอกมีการนำทาง จี พี เอส มีการใช้กล้องถ่ายรูปเล่นโซเชียลมีเดียต่างๆ battery เหลือเท่าไหร่นะครับ แล้วเดี๋ยวตอนเย็นเรามาดูกันว่าเจ้า S ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยจะอยู่รอดกลับถึงบ้านหรือเปล่าครับ Adobe ผมไม่รู้เป็นอะไรนะครับ มันตัดเงินไม่สำเร็จ ซึ่งลอง Retry Method ก็ก็ไม่หายนะ เดี๋ยวจะต้องโทรติดต่อ เอส ซี บี ก่อนนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวจะต้องคุยกับ เอส ซี บี สักแป๊บหนึ่งนะ
บัตรเครดิต อายัดบัตร เอ ที เอ็ม อายัดบัญชี
ตอนนี้แบตเหลือ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อกี้ก็คุยกับ เอส ซี บี เนาะ แล้วก็มีการใช้พวกแอปโอนตังธนาคารนะครับ พอดีผมเคลียร์รายรับรายจ่ายนิดหน่อยนะครับ ก็เลยใช้พอสมควรนะ แบตเหลือ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงสิบห้านาทีครับ โอเค ก็กำลังจะเตรียมตัวไป งานเปิดตัว Roblox นะครับ ตอนนี้เวลาอยู่ที่เที่ยง ห้าสิบสี่ นาที นี่นะ ดูเวลานะครับ เที่ยง ห้าสิบสี่ นาทีนะครับ battery หก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะ เดี๋ยวไปดูกันว่า กว่าจะถึงงานกว่าจะถึงตอนเย็นเนี่ยใช้นำทางใช้อะไรด้วยเนี่ย battery จะเหลือเท่าไหร่นะครับแต่ว่าตอนออกจากบ้านเนี่ยผมยังไม่ได้กดนำทางนะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปหาข้าวกินก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยนำทางจากร้านข้าวไปที่งาน Roblox นะครับงานเนี่ยรู้สึกจะอยู่แถวพญาไทแถวอารีแถวๆนั้นนะครับเดี๋ยวว่ากันไปหาอะไรกินก่อนตอนนี้หิวละตอนนี้ก็แวะกินข้าวอยู่ที่เบอร์เกอร์คิงนะครับ บ่ายโมงครึ่งแล้วเดี๋ยวหลังจากกินข้าวเสร็จเนี่ยผมน่าจะต้องใช้ จี พี เอส แล้วในการเดินทางไปที่งานเปิดตัวของ Roblox เนาะมากินข้าวเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามานำทางกันว่าจะใช้เวลากี่นาทีนะไปที่ Pearl Bangkok นะครับ จากผมอยู่ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนะ อ่ะเดี๋ยวมาลองนำทางดูนะครับครึ่งชั่วโมงกับตอนนี้ battery อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าการนำทางเนี่ยเมื่อถึงแล้ว battery จะลดไปกี่เปอร์เซ็นต์ครับ จี พี เอส ตอนแรกบอกว่าประมาณครึ่งชั่วโมงนะแต่ว่า <laughs> มาจริงๆคือเกือบเกือบชั่วโมงเลยนะครับก็ battery เหลือ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะในการนำทางนะครับก็ standby ห้าจี นะแล้วก็สลับ สี่จี เป็นบางช่วงนะครับตอนนี้มันอยู่ใต้อาคารจอดรถอะนะมันรับ ห้าจี ไม่ได้นะครับแต่ว่าตอนอยู่ข้างนอกเนี่ยก็ standby ห้าจี ครับกำลังจะไปลงทะเบียนเข้างานเนาะงานมันเริ่มประมาณสี่โมงเย็นนะครับแต่เริ่มลงทะเบียนบ่ายสามเดี๋ยวเราไปเริ่มลงทะเบียนงานกันครับ
มือให้กับคุณเกริกชัยตั้งตระกูลธรรมครับ
หรือคุณบาส สวัสดีครับ
อันนี้เป็นตอน ห้าโมงเย็นนะครับ battery เนี่ยเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ Screen on Time เนี่ยอยู่ที่ หก ชั่วโมง สี่ นาทีนะครับ หลังจากเนี้ยผมจะพยายามใช้ battery ให้น้อยลงนะครับ แต่ว่าก็ยังมีการหยิบโทรศัพท์มาถ่ายวิดีโอ แล้วก็ถ่ายรูปอยู่บ่อยครั้ง เพราะว่ามีมินิคอนเสิร์ตนะจากพี่โตศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็เลยขอเก็บ memory ไว้สักหน่อยนะ
ด้วยกันมา The smile on your face lets me know that you need me. There's a truth in your eyes saying you never leave me. The touch of your hand says you let me wherever I fall.
ก็เสร็จงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เวลา หนึ่งทุ่มสี่สิบ นาทีนะ ก็ตอนนี้ battery เหลือ หกเปอร์เซ็นต์ นะ เรียกได้ว่าเกือบหมดนะครับ เพราะว่าในงานเนี่ย Roblox เขาแบบ เอ่อ มีการจัดโชว์นะครับ อะไรต่างๆนะ มีการถ่ายทั้งวิดีโอนะครับ พอดีเจอพี่โตศักดิ์สิทธิ์นะ มาเล่น อ่า live performance เปียโนนะครับ ก็อดใจไม่ไหวนะ ถ่ายวิดีโอไปหลายคลิปมากๆนะครับก็กินพลังงานไปพอสมควร รวมถึงก็มีการถ่ายรูปโพสต์ Facebook แล้วก็มีการ render quality ใน Lightroom นะครับ quality รูปทำลายน้ำอะไรเงี้ย ก็กินพลังงานไปพอสมควรนะครับ ตอนนี้ battery เหลือ หกเปอร์เซ็นต์ ก็เดี๋ยวจะนำทางไปขึ้นทางด่วนแค่นั้นพอ เพราะว่าถ้าขึ้นทางด่วนได้แล้วก็กลับบ้านถูกนะครับ เพราะว่าถ้าจะให้นำทางจากนี่ถึงบ้านเนี่ย แน่นอนครับ ผมว่ายังไงก็อยู่ไม่ถึง เพราะว่าใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งอืมนะ แต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีสำหรับ battery นะครับ แต่ว่าตอนนี้หนึ่งทุ่มสี่สิบ เหลืออยู่ หกเปอร์เซ็นต์ ครับโอเค ตอนนี้เวลา สองทุ่มสิบหก นาทีนะครับ ก็เป็นอันว่าตายนะครับ เอส ยี่สิบสาม Ultra นะครับ คือแบตหมดนะครับ หมดเกลี้ยงเลยนะ ผมขออนุญาตต่อที่ชาร์จนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเอ่อเติมน้ำมันรถนะ มันจะต้องสแกนจ่ายนะครับ ก็ขอชาร์จไว้หน่อย เพราะว่าจะได้จ่ายได้นะครับ ตอนนี้ผมกดยกเลิก จี พี เอส นะครับ battery เนี่ยเหลืออยู่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปิดไว้นะ standby ทิ้งไว้ก็เพิ่งหมดนะครับ เพิ่งหมดเลยตอนเมื่อ สอง นาทีที่แล้วนะครับ ส่วน Screen on Time เดี๋ยวเรามาว่ากันนะ ว่ากันตอนเครื่องเปิดขึ้นมานะครับ ว่า Screen on Time มันได้กี่ชั่วโมงนะครับ โอเค ก็กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สรุปว่า battery ของ เอส ยี่สิบสาม Ultra ของผมเนี่ยในการใช้งานวันนี้ battery อยู่ได้ไม่ครบวันนะครับ เพราะว่า ต้องบอกว่าวันนี้ใช้งานค่อนข้างหนัก แล้วก็กลับถึงบ้านช้ากว่าปกตินะครับ คือต้องบอกก่อนว่าตามปกติแล้วเนี่ย ถ้าเป็นวันที่ไม่ได้มี activity อะไรเยอะแยะเนี่ย ผมจะเหลือ battery กลับบ้านเนี่ยประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะ ประมาณ สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ ประมาณนี้ แล้วก็ช่วง หก โมงอะไรเงี้ย เราก็จะมานั่งดูแล้วว่า battery เหลือเท่าไหร่ Screen on time ได้เท่าไหร่อะไรเงี้ย แต่ว่าวันนี้ผมถึงบ้านเกือบสามทุ่มนะครับ แล้วก็ระหว่างวันเนี่ยมีการถ่ายวิดีโอก็คือมีการใช้กล้องจาก s ยี่สิบสาม Ultra ด้วย แล้วก็ Record แบบไฟล์ สี่ เค เนาะ มันก็จะกินพลังงานมากขึ้นนะครับ รวมถึงในงานเนี่ยมันดันมีพี่โตศักดิ์สิทธิ์นะมาเล่นเปียโนร้องเพลงอะไรเงี้ย ผมก็ถ่ายวิดีโอเก็บไว้ค่อนข้างเยอะรวมถึงภาพนะครับ แล้วก็มีการทำโพสต์ ลงเพจ Thamtamjai อะไรเงี้ยนะครับ มันก็ทำผ่านโทรศัพท์เท่านั้น มันก็เลยใช้พลังงานไปเยอะมากๆนะครับ สรุปว่าวันนี้นะครับหลังจากผมชาร์จ battery ปลุกมันขึ้นมาแล้วเนี่ยก็เลยกดดู Screen on Time เลยว่ามันได้กี่ชั่วโมงนะครับ สรุปแล้วนะครับมันได้ประมาณเกือบเกือบเจ็ดชั่วโมงนะครับ เกือบเกือบเจ็ดชั่วโมงนะหกชั่วโมงห้าสิบหกนาทีนะครับ ปกติในเรื่องของการจัดการความร้อนอะไรเงี้ยถ้าเป็นในอดีตก็จะมีปัญหากันนะครับ ช่วงกลางวันใช้งานแบบ continue กลางแดดเนี่ยแน่นอนเมื่อก่อนคือร้อนมากๆ ถ้าเป็น Samsung แต่ว่าปัจจุบันคือไม่ร้อนเลยนะครับ แล้วก็ battery ไม่ไหลนะ ผมคิดว่า s ยี่สิบสาม Ultra กับ patch ล่าสุดเดือนมีนาคมถือว่าทำได้ดีนะครับ และนี่ก็คือคลิปรีวิว Vlog battery ในสไตล์ของช่องเรานะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์ครับ กด subscribe กับ Channel Thamtamjai ด้วยนะครับ ถ้าชอบก็ กด subscribe ไว้แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ผมต้าขอลาไปก่อน สวัสดีครับ